โรงเรียนอนุบาลปะทิว บางสนพิพิธราษฎร์บำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 บริหารงานโดย นางออนอนงสังคสา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลปะทิว บางสนพิพิธราษฎร์บำรุง ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับพหุปัญญาตามความถนัดของผู้เรียน การส่งเสริมความสามารถพิเศษด้านคณิตศาสตร์ ผ่านกระบวนการสอนโดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning ครูผู้รับผิดชอบ นางสาว Plaifhan Rakrong โรงเรียนอนุบาลปะทิว ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพนักเรียน ตามหลักพหุปัญญาทั้ง 8 ด้าน จึงมีการจัดทำหลักสูตรรายวิชาโครงงาน ที่จัดการเรียนการสอนแบบโครงงานเป็นฐาน โดยการเรียนการสอนในรายวิชาโครงงาน มีผู้เรียนที่สนใจและมีความสามารถพิเศษด้านคณิตศาสตร์ ต้องการนำความรู้มาบูรณาการกับศิลปะ จึงเกิดเป็นโครงงานคณิตศาสตร์ สร้างสรรค์ลวดลาย by Math Art Project เป็นการนำความรู้ทางคณิตศาสตร์เรื่อง รูปเรขาคณิต มาประยุกต์ใช้ในการออกแบบลวดลายโดยใช้ไหมปัก จัดทำลวดลายประยุกต์ บูรณาการร่วมกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ผ่านคำขวัญอำเภอปะทิว และคำขวัญจังหวัดชุมพร วัตถุประสงค์ของการขับเคลื่อนโครงการ 1. เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านคณิตศาสตร์ 2. เพื่อสร้างสรรค์และเผยแพร่ผลงานนักเรียน 3. เพื่อให้โรงเรียนมีผลงานที่ได้รับการยอมรับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของโรงเรียนและชุมชน วิธีการดำเนินการ 1. ศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องในการทำโครงงาน 2. ฝึกสร้างลวดลายพื้นฐาน และปักลวดลายลงในกระดาษแข็ง 3. ออกแบบลายเส้น และปักลวดลายลงในกระดาษแข็ง ได้แก่ ลายแผนที่จังหวัดชุมพร ลายเรือหลวงจักรีนฤเบศร ลายต้นกาแฟ ลายทะเล ลายกล้วยเล็บมือนาง ลายรังนก ลายค่างแว่น ลายปะการัง ลายพระบูรพาบรรพต ลายข้าวเหลืองปะทิว และลายตราสัญลักษณ์โรงเรียน 4. ศึกษาความพึงพอใจต่อผลงานโครงงานคณิตศาสตร์ 5. ต่อยอดลวดลายด้วยการปักลงบนผลิตภัณฑ์ ได้แก่ เสื้อผ้า กระเป๋า และรองเท้า โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน วัดและประเมินผลโดยใช้แบบสอบถามความพึงพอใจต่อผลงานโครงงานคณิตศาสตร์ โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ นักเรียน บุคลากร และผู้ปกครองโรงเรียนอนุบาลปะทิว โดยผลการประเมินแบ่งเป็น ความพึงพอใจด้านความสวยงาม และด้านความคิดสร้างสรรค์ ในระดับมากที่สุด คือ ลายข้าวเหลืองปะทิว มีค่าเฉลี่ย 4.80 ความพึงพอใจต่อด้านประโยชน์ที่ได้รับ ในระดับมากที่สุด คือ การส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีค่าเฉลี่ย 4.90 การเผยแพร่ผลงาน 1. นำเสนอโครงงานต่อท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูง เนื่องในโอกาสลงพื้นที่ติดตามนโยบายเรียนดีมีความสุข 2. นำเสนอโครงงานในงานภาคภูมิยินดี ศักดิ์ศรีชาวชุมพร ครั้งที่ 10 CPN1 Show and Share เรียนดีมีความสุข 3. นำเสนอโครงงานในกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ Open House โรงเรียนอนุบาลปะทิว 4. นำเสนอโครงงานในการแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 และได้รับรางวัลเหรียญทอง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นต่อตนเอง 1. ครูผู้สอนมีความรู้ความเข้าใจด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับพหุปัญญาตามความถนัดของผู้เรียน 2. ครูผู้สอนสามารถต่อยอดกิจกรรมโครงงานในรูปแบบอื่นได้ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นต่อนักเรียน 1. นักเรียนเกิดการพัฒนาตามศักยภาพและความถนัดด้านคณิตศาสตร์ 2. นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นต่อเพื่อนครู 1. ครูในโรงเรียนได้จัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับพหุปัญญาตามความถนัดของผู้เรียน 2. ครูในโรงเรียนได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันผ่านกระบวนการ PLC และนำไปบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นได้ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นต่อสถานศึกษา 1. โรงเรียนมีผลงานเชิงประจักษ์ สามารถเผยแพร่ผลงานให้กับผู้ที่สนใจได้ 2. โรงเรียนเป็นแบบอย่างที่ดีและมีผลงานที่ได้รับการยอมรับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของโรงเรียนและชุมชน